สวัสดีค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้น้องบัวแก้วก็ จะบุกไปหาสาวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไป จะตอนนี้น้องบัวแก้วก็มารอน้องแสงพองนะคะ น้องแสงพองจะพาน้องบัวแก้วไปหาสาวนะคะ สาวคนนั้นจะเป็นใครเนาะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว นี่นะคะ น้องแสงพองของเราก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาสาวนะคะ ต่างมือ จะถ่ายคลิปให้น้องแสงพองเขา เป็นคนขับรถนะคะ เดี๋ยวน้องบัวแก้วก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปเที่ยวเอ่อวัดวัดกังจ้ะวันวัดกังนะคะ เป็น
วัดนะ
บ้านของน้องวัวตาลนั่นเองนะคะ น้องวัวตาลที่เป็น สาวที่มาเรียนหนังสือกับน้องบัวแก้วนะคะ ก็ถือว่าไปเยี่ยมบ้านลูกศิษย์นะคะ ก็เดี๋ยวไปตามตามไปดูเลยค่ะว่าน้องวัวตาลของเรานั้นจะน่ารักขนาดไหนแล้วบ้านเขาจะเป็นยังไงทำสวนครัวอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะนี่นะคะ ตอนนี้น้องวัวแก้วก็ได้มาถึงที่วัดก้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หมู่บ้านต่อไปก็จะเป็นหมู่บ้านวัดกังนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านของน้องวัวตาลของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็บุกมากับน้องสารทองนะคะ จะมาบุกบ้านน้องวัวตาลนะคะ สาวงามแห่งบ้าน บ้านวัดกังบ้านบ้านวัดกังนะคะ มันคล้ายๆกับบ้านไหลกังนะคะ แต่อันนี้มันคือนำหน้าคือวัดนะคะ แต่อันนั้นคือไหลกัง อันนี้คือวัดกังนะคะ อาจจะคล้ายๆกันนิดนึงนะคะ บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าเอ้ยหมู่บ้านเดียวกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือวัดของวัดกังนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ไม่รู้ว่าบ้านน้องเข้าไปทางไหนอ่ะ น้องรู้จักไหม นี่เหรอ
ใช่
หลังนี้เหรอ
Yes sir.
yes <laughs>
Yes sir.
นี่นะคะ อันนี้ก็คือบ้านของน้องบัวตาลนั่นเองนะคะนะคะ ตอนนี้น้องบัวแก้วก็ได้มาถึงที่บ้านของน้องบัวตาลเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้องบัวตาลคนงามของเราค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ น้องชื่อน้องบัวตานะคะ อยู่บ้านวัดกังค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็คือสาวงามของเราที่วัดบ้านกังนะคะ <laughs> น้องจะไปไหน เห็นว่ามาสวัสดีกล้องไม่ใช่เหรอ เอาเลยสวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อหน่อยสิ เผื่อเขาจะลืม <laughs> เอาเลยเอาเลย
สวัสดีค่ะ น้องชื่อน้องเสียงพองอยู่บ้านไรกังค่ะ
นี่นะคะ วันนี้เราก็มาบุกบ้านน้องวัวตาลเขานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือบ้านของน้องวัวตาลนะคะ อยู่ริมถนนแล้วก็ข้างวัดนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ตรงนั้นก็คือวัดเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือถนนนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันที่ตรงนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ บ้านของน้องเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมดูบ้านเขาเลยค่ะว่า บ้านเขาจะปลูกผักอะไรบ้าง จะทำสวนครัวอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้น้องวัวตาลเขาก็จะ พาน้องบัวแก้วไปชมดูในบ้านนะคะ
ในบ้านก็ไม่มีอะไรนะคือบ้านรก
ก็ปกติค่ะ ทุกบ้านเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็แค่จะเห็นว่าในบ้านของเรานั้นมีอะไรบ้างแค่นั้นเองนะคะ
ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ ปกติค่ะ มันเป็นปกติค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือในบ้านของน้องบัวตาลเขานั่นเองนะคะ ก็ จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็ปกตินะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวเองนะคะ <laughs> เฮ้ยมีห้องครัวด้วย มีห้องครัวข้างหลังนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเขาพาไปห้องครัวนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในบ้านของน้องบัวตาลนั่นเองนะคะ หมดตัวในโต๊ะไพ่หน่อย <laughs> นี่นะคะ ก็จะมีรูปตอนที่ทำบุญด้วย นี่นะคะ อันนี้คือในห้องครัวของน้องบัวตาลเขานั่นเองนะคะอูให้โคสูงเลยเนาะ
เออมันเฮ็ดสูงอ่ะกว่ามีสำใจรู้นะที่ฮันตัวลำเชียงมันนี่
อ๋อ ปกติแหละ ปกติแหละแบบนี้แหละ อันนี้ก็คือบ้านสาวงามของเรานั่นเองนะคะ
คือบ้านรกมาก
<laughs> มันเป็นปกติค่ะ บ้านใครก็เป็นแบบนี้แหละ ขนาดบ้านพี่ยังเป็นแบบนี้เลยค่ะน้อง <laughs> นี่นะคะ อันนี้นะคะ พี่ๆสังเกตเห็นไหมคะว่า แต่ละบ้านนั้นจะมีสักเขาทุกๆบ้านนะคะ เพราะว่าเขาเอาไปวัดเนาะ ใส่ข้าวไปวัดตอนวันวันพระนะคะ เดี๋ยวจะขอกลับไปที่เดิมเนาะ น้องๆเขาก็กำลังจะพาน้องบัวแก้วนะคะ ไปดูในสวนนะคะ ว่าน้องบัวตาลนั้นทำสวนอะไรนะคะ แล้วเวลาปอกเห็นอีกมาสำเฮ็ดสักหน่อย
ก็บอกมา ผมมาเรียนง่วงเดี๋ยว
โอ้ มันพอน้ำสวนนะ
ลามากันเหรอพักใช้ร้ายของพระเจ้า
จะรดน้ำสวนตอน ตอน
เดี๋ยวก่อนมา
ประมาณห้าโมงเนาะ
พักเออ
ประมาณห้าโมงแล้วก็ประมาณตอนเช้าก็มาลดอีกทีหนึ่งนะคะ ผักนี่
นำพวกให้มา
นี่นะคะ อันนี้คือสวนผักของน้องเขานะคะ ดูสิคะกว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้ยังตรงนี้นี่คือยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ เห็นน้องเขาบอกว่าจะปลูก เอ่อ หมาลูกดิบุญบทองอีช่างก็
ก็อาลู
ใจ
มันฝรั่ง
มันใจ มันฝรั่งอ่ะ มันฝรั่งอ่ะ <laughs>
มันฝรั่งอะ เออเออมันฝรั่งใจ
หมาลัว มันฝรั่งอ่ะอ๋อ
ฝรั่ง
มันฝรั่งนะคะ
ก็ฝรั่งเป็นมาเกี้ยงมันฝรั่งอีกกัน
<laughs> กำลังทบทวนกันนะคะ ว่ามันฝรั่งนี่คืออาลูจริงหรือเปล่านะคะ ที่เชียงตุงนี้เรียกว่าอาลูนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีผัก นี่นะคะ ยอดกระเทียมนั่นเองนะคะไวยกระเทียมนะคะ
หัวนี่คือหัวนี่เยอะกว่ามันเข้ามาใส่ดินมันก็ออกดิน
แล้วก็อันนี้คือ ยอดถั่วลันเตานั่นเองนะคะ ที่บ้านน้องก็ปลูกเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็จะปลูกคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่า เราไม่มีอะไรจะปลูกแล้วเนาะนอกจากยอดถั่วลันเตากับเนี่ย แล้วก็มีผักกาดที่ตัวที่ต้นมันยังเล็กๆอยู่นะคะ อันนี้ก็คือ บรรยากาศที่บ้านของน้อง วัวตาลของเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะ กำที่ว่าน้องคำตาลกลายเป็นน้องคำตายกันทาง <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเขา พาไปดูที่วัดนะคะ เพราะว่าบ้านน้องของเขาอยู่ใกล้วัดเนาะเราจะได้เห็นว่าบรรยากาศที่วัดนั้นจะเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ เลยค่ะ <laughs> คิดน้องน้องแสงพองของเรานี่คิดว่าน้องบัวแก้วจะถ่ายคลิปเออจะถ่าย ถ่ายรูปนะคะ ก็เลยยืนนิ่งๆให้ดูเลยค่ะ นี่น้องบัวแก้วก็กำลังจะ น้องเออน้องบัวตานะคะกำลังจะพาน้องบัวแก้วกับน้องแสงทองไป ชมวิวที่วัดค่ะ ไปดูวิวที่วัดนะคะ ถ้าว่าอันแต่อันเนี้ยก็แหลดส่องออกมาเมื่อนี้นี่ท้องฟ้าสีเมื่อนี้นี่อารมณ์งามบางงามคำเดียวอะ
ทำโย่ปอหันหลังอยู่ผมหันใจผมอยู่ได้ปะ
นี่นะคะสองสาวของเราก็จะพาไปดูในวัดนะคะ น้องวัวตาลและครอบครัวของน้องวัวตาลนั้นก็ใจดีมากเลยค่ะ อนุญาตให้น้องบัวแก้วมาถ่ายคลิปด้วยนะคะ ส่วนมากเด็กๆที่มาเรียนหนังสือของน้องบัวแก้วก็จะอายกล้องนะคะ จะไม่ค่อยให้ถ่ายคลิปนะคะ แต่น้องวัวตาลของเรานั้นใจดีมากเลยค่ะ อนุญาตให้น้องบัวแก้วนั้นมาถ่ายคลิปถึงที่บ้านเลยนะคะ ได้มาเจอครอบครัวของน้องวัวตาลนะคะ แล้วก็ได้มาเห็นความเป็นอยู่ของน้องวัวตาลนั่นเองนะคะ อาถ้าปลาเจ้าถิ่นมาบนบ่าช่างหน้าทำปลาเจ้าถิ่นมาได้ปฏิบัติอยู่มั้ง น้องแสงทองเขาบอกว่ากลัวคนเออชาวบ้านเขาบอกว่าเอ้ยแอบเข้าวัดอะไรแบบนี้
ฉันอยู่วัดเจอ
ตั้งตันกับช่อช่างกับเทียบชิงว่าน่ะเนาะ
อืมชัดจังว่าเลย
อืม
ฉันอยู่เนี่ย เจ้า
ถ่ายตั้งนอกก็ได้นะ ไอ้เคยเข้าวัดมีปอง นี่นะคะ อันนี้ก็คือโอ้ยมาตีนี้เนี่ยวิวงามงามมาตีนี้ ถ่ายพุงนะเออมาเลยมาติวิวติเนี้ยจะเรียกน้องทั้งสองคนมาถ่ายรูปนะคะ วิวติบซันเนี่ยงามงาม
สวยนะคะแต่ร้อนนะคะ ไปมันร้อน
บินหน้าตั้งนี่ดอแสงมันจะได้ส่องข้างหน้าจะได้แบบเบาๆนิดนึง
จะบ้าหรือ มันร้อนนี่
หนึ่งสองสาม แชทแทกกรรมแทกกรรมหนึ่งสองสามแชทงามอะงามอะ
ที่เดียว
นี่นะคะ อันนี้ก็คือ วิวที่วัดวัดกังนั่นเองนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่เสียดายนะคะเรามาวันนี้เราจะคงจะเข้าไปในวัดไม่ได้เพราะว่า
เจ้าวันไม่อยู่
มันล็อกเอาไว้ เฮ้ยทีนี้ก็งามถึงกันแน่
แดงเจ้าวันเนี่ย
เอาเลยเอาเลยจุกจำหนักเลยเนี่ยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
แบบ
หนึ่งสองสามแค่ ตัวไปดูน้ำบ่อนะคะ ก็หาหันกันนะนี่มาตั้งตั้งหลายปอกอันนี้น้ำบ่อนี่นี่
อันนี้ก็ ก็เป็นปั๊มใจเยอะ
เป็นมีน้ำบัวเนาะ
เป็นน้ำบ่อเก่ากันเลยเนาะ
อืมน้ำหมอเก่านำจำ
เป็นน้ำบ่อที่เก่าแก่นะคะยี่สิบกว่าปีได้แล้วมั้งเอาตั้งแต่ตั้งแต่ปมบอลเมมวนพุทธกาลนี่นะ
ที่มาไล่คน
เป็นน้ำบ่อที่เก่าแก่นะคะที่คู่มากับวัดนี้เนาะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นวิวทุ่งนานั่นเองนะคะ ดูสิคะวิวทุ่งนาโอ้วิวมันงามเตะงามบาง
ตอนโบที่อย่างเงี้ย ตอนโบที่ติดตั้งทำไม
วิวสวยมากเลยนะคะอันนี้ก็คือเขาก็ทำการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนาะก็จะมีแต่
มันฟังที่อย่างนั้นเราต้อง
นาทุ่งนาโล่งๆนะคะ
โก้
นี่นะคะ
ยาวขนาดนั้นเลย
โอ้ สวยขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
นี่เดี๋ยวมันมีลมความด้วยหรอ
ดูสิคะ
เนี่ยเนี่ยที่มัน
นี่นะคะอันนี้ก็คือ
อะไร
วิวทุ่งนาที่วัดวัดกังนั่นเองนะคะก็จะเห็น ไม่เห็นเนาะในกล้องไม่เห็นแต่ข้างนอกมันจะเห็นพระธาตุจุกเวงฟ้าด้วยนะคะ นี่นะคะวิวงามเนาะ วิวงามจ้า
งามงาม
เดี๋ยวไปดูรอบๆวัดค่ะ
มีกำคองเฉยตัวนี้
ตาโอ้แต่ล้างกับเนื้อ
เห็นหน้ามันที่มีหัวเลย
นี่นะคะ ถ่ายจำเนื้อ
มันร้อนเนี่ยมันร้อน
อ๋อ มันร้อน <laughs> มันร้อน นี่นะคะเราเราวันนี้เราพลาดนิดนึงเพราะว่า มันไม่มีกุญแจที่จะเข้าเข้าไปในวัดนะคะก็เลยได้แค่
อันนี้ก็น้ำมัน
วิวรอบๆวัดนะคะ
อืม
อันนี้กดน้ำบ่อเก่าแท้
นี่ก็ เออ เฮ้ยน้ำจำปิ๊ก
โอ้ ทำไมมีน้ำบ่อเยอะขนาดนี้ ดูสิคะ
เป็นใจอะเนาะ
อุ้ยมีเตียนตรงนี้
อืมอืมอืมใจ
เขาไม่ใช้กันนะคะแต่ว่ามันเป็นน้ำบ่อที่เก่าแก่เหมือนกันนะคะ
มัน ที่มัน เอาฟังมาตรง
นี่นะคะ อันนี้ก็คือ วิวที่ วัด บ้าน บ้านวัดกังนั่นเองนะคะ
มีมีไฟ
ที่บ้านของหมู่บ้านของน้องบัวตาลเขานั่นเองนะคะ บ้านนี้ฉันมีกี่หลังคาเฮือนนี่นะ
มีหมอกสิบหกสิบเจ็ดจะนี่แก
โอ้มีสิบหกสิบเจ็ดไง
เออ แบบเป็นวันหน่อยแก ว่า เป็นไกลไปไกลมากกว่าทาง
อาสักใหญ่อยู่เออ
มีหลังแต่มี เออ ทางในก็มีทางอินเกอสองสามพื้นเป็นวันหน่อยแกนะ
อืม เป็นหมู่บ้านที่เล็กๆนะคะ มีหลังคาเรือนประมาณ สิบหก สิบเจ็ด หลังคาเรือนเองนะคะ โอ้ เดี๋ยวเรากลับไปบ้านกันดีกว่า ไปปิดคลิปที่บ้านของน้องโบตานนะคะ ต้องดูคลิปก่อนว่า ยาวพอหรือยัง หรือว่ายังสั้นอยู่นะคะ เราก็ต้อง เช็คดูก่อน เฮ้ย วิวตีอันนี้ก็งามก็แน่มีประตูนี่ไง ทางนี้นะ
เนี่ยโอ้ยมันเกินต้าน
ตอนนี้ก่อนที่จะกลับบ้านของน้องโมตานะคะ ก็ได้มาเห็น นี่นะคะเป็นก็ห้องละสมาอยู่มั้งจ้ากำไทยอะ ไพ่ไพ่เป็นคนเทศนะเคยหันแก
มันนะเฮ็ดอะ
เป็นก้อนไหน
คนเนี้ยเออ
ก้อนนี่ก้อน <laughs> พี่ก็เป็นคนทำนะ ดูฝีมือนี่ งามไม่กันเน่
ไอ้ยังได้เลย
ขนาดยังใส่สีเดินนะนี่ ทำตัวนี่กะฮือนี่นะ
ฮะ
นอตัวนี่กะฮือ
ถ้าเป็นนี่น้องเขาได้บอกว่าเจ็ดแสนแปดแสนกันเลยถ้าเป็นตัวแดง
ตัว หนึ่งตัวละหกแสนจานนะคะ ดูสิคะสวยมากเลยนะคะ แกะสลักมานี่ โหเปิ่นต้องเขียนขึ้นตางกันนะเนาะเปิดต้องเขียนขึ้นตางให้ต่างที่เฮ็ดอ่ะ
เป็นแบบมันตามแค่ค่ะ
เขียนแบบก่อน ค่อยลงมือทำนะคะ ดูสิคะ มันเป็น เปิ่นเอาไปตามติวัดอะเนาะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ ยังน้องยังไม่เคยเห็นนะคะ แบบนี้ที่เชียงตุงนี่ แต่ที่ไทยคงจะมีเยอะมากเลยนะคะเนี่ย แล้วถ้าหากว่ามันนี่กำเราที่ทาง
อะไรอะไรกำปั๊มบิดสองอัน
<laughs> นี่นะคะ ก็จะขอสัมภาษณ์เจ้าของ เอ่อ เจ้าของฝีมือนะคะ <laughs> เป็นสร้างคือมันมันอันเสร็จปกติ <laughs> อ๋อมันเป็นสร้างเป็นสร้าง
อ๋อมือมันอะไร
แล้วถ้าหากว่าสมมุติว่าเขาใครแบบว่าใครมาเฮ็ดมันนี่เนาะสัมติติดต่ออะไรต่างไหนพวกนัง
ติดต่ออะไรโทรทับไปในเน็ตอะไร
ในเน็ตก็ไล่
อ๋อ
แล้วถ้าหากว่าที่มาหาติเฮินเนาะ
มาหาติเงินก่อนมาหาอะไรนะ
จื่อซังมั่ว
หลานห้องอ่ะ
อ๋อ พี่หนานหองนะคะ ถ้าว่าหนานหองนี่ก็เป็นหูจักอ่ะอ๋อ
ถูกต้องครับ
นี่นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะมาสั่งรูปปั้นนะคะ ก็มาได้ที่วัดที่บ้านวัดกังนะคะ ชื่อว่าพี่หนานหองนะคะ พี่เขาก็เป็นคน ทำนั่นเองนะคะเฮ็ดอะไรตุเมียวย่อหน่อเป็นพระเจ้าเป็นช่างก่อนนะ
ไรมอดอะตุมินีวะถ้าการรัฐมาไรมอดอะ
อ๋อถ้าว่าตีแบบว่าคือมือเฮ็ดวัดจีนอะไรวะ
เออ ไรมอดไรมอด
โอ้ทำวัดทำวาทำอะไรได้หมดเลยนะคะถ้าหากว่าเป็นงานของรัฐมานั่นเองนะคะ โอ้พี่เขาเก่งมากเลยนะคะ ที่ทำได้แบบนี้ แบบว่าเออถ้าว่าทำแบบว่านางธรณีช่างมันนี่เนาะ
ฮะ
ให้นางธรณีจีอะ
เราไรแฮกมอด
อืม
ถ้าว่าแฮกการรัฐมาศิลปะนี่แฮกอะไรกูกูอย่าง
อืมเรื่องศิลปะนี่พี่เขาทำได้ทุกอย่างนะคะแล้วทางทางจัดเนาะแค่หนู
แฮกอะไรบาปบาปดูไข่สีอะไร
โอ้ โอ้พี่เขาทำทุกอย่างเลยนะคะ พี่เขาเก่งมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ ยินดีค่ะได้สัมภาษณ์พี่เขาแล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็น้องวัวตายของเราก็จะพากลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้น้องวัวตายของเรานั้นก็ได้พาพี่บัวแก้วกับน้องแสงทองนะคะ พารอบเที่ยวชมใน บ้านว่าเป็นยังไงแล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปในสวนนะคะ แล้วก็ได้ไปที่วัดแล้วก็ได้ไปที่ บ้านรัศมานั่นเองนะคะ ถ้าหากว่า พี่คนไหนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย